สวัสดีครับผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย วันนี้เรามาเอาใจคนชอบอาหารไทย twist ที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick กับเมนูต้มข่าโรสแมรี่มีทบอลไก่ครับ สิ่งที่จะมาช่วยชูรสชาติให้กับเมนูนี้ก็คือ rosemary leaf ของ McCormick มีแหล่งวัตถุดิบและคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้รสชาติ สี และกลิ่นที่ดีที่สุด มีกลิ่นหอมอโรมาสามารถใช้แทนใบโรสแมรี่สดได้ครับ ปกติผมใช้ในการทำเนื้อสเต็ก แต่วันนี้ผมจะมาทำเมนูต้มข่าโรสแมรี่มีทบอลไก่ เริ่มด้วยนำขนมปังมาแช่นมสดทิ้งไว้ จากนั้นมาทำ meatball กันครับ สับเนื้อไก่จนละเอียดนำมาคลุกเคล้ากับโรสแมรี่ พาสลีย์และขนมปัง ปั้นให้เป็นก้อนกลม นำลงทอด ต่อด้วยการทำซอสครับ ต้มกะทิและข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โรสแมรี่ ครีม ใส่เห็ด ใส่พริกขี้หนู และ meatball ไก่ ลงไปเคี่ยวทิ้งไว้ ปรุงรสชาติ โรยด้วยชีส พร้อมเสิร์ฟครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูแสนอร่อย แค่มี McCormick ติดครัวไว้ก็เหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก